อ้าว
เดี๋ยวต้องไปดู
เลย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  สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เลย <laughs> เลยเลยเลย
แท้ ว่างๆเล่นนะครับ
ว่างๆครับ โอ้ละ รื้อพื้นเก่าออกครับ พื้นเก่ามันเป็นพื้นสิบล้อแก่อ้อยครับ
ดึงออกไปดูงานออกไปดู
รื้อออกใส่พื้นขึ้นรถเกี่ยวรถแมคโครครับอันนี้
ใส่ไฟบนกองใส่ไฟบน ใส่ไฟใช่ปะ
นั่นเลยดำๆมัน
ออกดูเดี๋ยวมันหลุดเหล็กนี่
โอ้
ขาดมาดิ
มันคือจ่องจังสิอันตรายนี่นี่จ่องจังสินี่
ปล่อยมันนี่ ใส่ไฟมี หลุดนี่เหล็ก
นี่ เป็นไงครับ ถูกหรือแพง สองเพลา สโลว์ กลาง เกียร์สองลูกชนกัน ถูกหรือแพงครับ
ส่งไป200ในบัญชี
150,000
ไม่ยังก่อน ขอไปยัง ขอไปยัง
นี่ครับ กระบะใหม่ จะขยับไง จะเลาะพวกนี้ออกครับ ขยับ แคสซีมันกว้างครับ ต้องขยับเลาะออกมาอีก
ใส่ไปนี่ใส่ไปนี่
เอา ถิ่มเลยถิ่มเลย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 
แสดงมันน็อตอันนี้มันขาดเลย
ขาดเบิดแล้ว มันไกลกันไว้
มันมีน็อต
<laughs> ตีจะ
เขาไว้เดี๋ยวมาสิไปใช่ไหม
เอา ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย ลาแล้ว
ได้ดังไฟเบิดแล้วมั้ง
แต่ยังมาดีๆเขาตัดขายแล้ว อันแผงอันเขาอ้อมหัวบักนาวนั่นกับรถคันนี้ที่อันเหลืองๆ อัน เมื่อวาน มี คักแท้วะ ห่วย งั้นเลย
ไปดูเบิดต้นเลยว่ะ มันส่งลงไปถึง
เลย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 
ยังไง
มันก็ยังว่าอยู่ไม่ดูเบิดเหลือแต่ไม่กิน
ลงไป
ไม่ดูเบิดมีแต่ไม่กิน
สายไฟบ่วะ
ไม่ดูเขาขายเบิดแล้ว เอาไฟไหมแกะก่อนนะแบง
แทงไปต่อตัวนี้ เดี๋ยวไหม ยาวตัดสั้นพอเอ้ยยัง แค่ตัดสั้นพอพอสื่อ
ได้คือว่า เน่าเบิดแล้วแป้ง
เดี๋ยวมาดูตอนเป็นเทรลเลอร์ครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ